ที่น้ำมันนี่ไง
Reserves could be available nearby.
อันนี้นะ โอเคแล้วเราก็กดเติมเชื้อเพลิงปั๊บ
Ultra One, the exfil helo could use that fuel.
ทำไมไม่ได้อ่ะ โอเคสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ ครับผม และวันนี้เราจะไปทำภารกิจ Flight Risk ภารกิจนี้ผมดูแล้วมันง่ายนะแค่ไป เอาน้ำมันมา น้ำมันเติมเครื่องบิน แต่น้ำมันนี้คนละแบบนะน้ำมันที่ได้จากรถไฟถ้าผมจำไม่ผิด น้ำมันที่ได้จากรถไฟนะวันนี้เราจะเอาปืนกระต่ายไปครับ นี่ปืนกระต่ายของเราครับ ให้เราไปเอาน้ำมันมาเสร็จใช่ไหมแล้วก็ไปที่เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็บินออกจาก map เดี๋ยวไปดูกัน
Welcome to Al Mazrah.
เฮ้ยเกิดใกล้รถไฟ
Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions.
อยู่เว้ยนี้
Enemy threat is high, so expect contact.
คือตายจนแบบว่ารู้แล้วว่าน้ำมันอยู่ที่ไหนครับ
Got eyes on an enemy stronghold.
คือผมเจอเนี่ย ผมเจอที่สนามบิน อีกที่หนึ่ง รถไฟนี่เจอประจำอยู่แล้วกันอยู่แล้วนะรถไฟ บนรถไฟนี่เจอกันประจำ แต่จะเก็บทันหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ จะเก็บทันหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ มีคนขึ้นไปหรือยัง ขอให้เจอเถอะครับ ผมจะได้ผ่านภารกิจนี้สักที นานแล้วด้วย ไม่ผ่านสักที มีคนไหมไม่เห็นมีคนวิ่งนะ ฮึบ
Ultra One, that fuel can be used for the heavy chopper.
ไหน มีคนเก็บแล้วมีคนเก็บให้แล้วเยี่ยม มีคนเก็บให้แล้ว เยี่ยมไปเลยขอเถอะ ขอ ของ
Here's a self-revive.
ขอน้ำมันขอน้ำมัน
Armor pouch here.
ขอน้ำมัน พาผมออกฮอหน่อย
Visual on the exfil bird.
พาผมไปออกฮอหน่อยครับ ผมจะได้ผ่านภารกิจครับได้มาแล้วครับ คนในตี้เก็บมาอยู่บนรถไฟ และอีกที่หนึ่งคือที่สนามบินนะ เนี่ยอีกที่หนึ่งคือที่สนามบิน ที่ผมเจอมา เฮ้ย โอเค ได้ปืนมาได้ปืนมา หล่น สนามบินครับพาผมไปสนามบินหน่อย คนจีนไหมคนจีนหรือญี่ปุ่น ได้แล้วได้น้ำมันมาแล้ว บนรถไฟกับสนามบินนะจำไว้นะถ้าคนไทยเล่น <laughs> ถ้าคนไทยเล่นนะ ถ้าหยิบทันดีกว่า ถ้าหยิบทันดีกว่า
Got eyes on an enemy stronghold.
ถ้าหยิบกันทัน ขึ้นสตองโฮเหรอเอาน้ำมันให้เราแทนก่อนได้ไหม มีฮออยู่นี้นี่ฮอออกฮอออกหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วแต่ละตาเกิด อุ๊ย จะรอดกันไหมผมจะพยายาม มีชีวิตรอดออกไปให้ได้ครับ นี่ตามชาวจีน ชาวญี่ปุ่นไปก่อน ชาวอะไรไม่รู้ชาวต่างชาติแล้วกันง่ายๆ ตามพวกเขาไปก่อน ตามพวกเขาไปก่อน ตามพวกเขาไปอุ้ยกระสุนหมด ตามพวกเขาไปก่อน เก็บ เขามีภารกิจ เขามีภารกิจเข้าเนี่ยเหรอ เฮ้ยทำไมเหมือนมีรถมาจอดวะ เปิดประตูได้นี่
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
ปาระเบิดใส่
Ultra One, contracts awarding cash are marked on your tac map.
ใครยิงวะ อุ๊ย ยืนทำอะไรครับ ยืนอะไรทำให้เมีย เฮียยืนซะงงเลยทีเดียว กระเป๋า อุ๊ยเรามีกระเป๋าโล่อยู่แล้ว ให้มาทำอะไรที่นี่ครับหาอะไร ไม่เห็นมีเสื้อเกราะ3เลยเนาะ กระเป๋า1ยารังสี
Ultra One, be advised, AQ put a bounty on your head.
อ้าว มีคนมาตามล่าอีก
An enemy squad is tracking you.
มีคนมาตามล่าครับผม โอ้ยโดนระเบิด ไปไงวะออกจากที่นี่ยังไงวะ หาทางออกไม่เจอ จะออกหรือจะเข้าเอายังไง
Thermite incoming! Taking effective fire!
จะออกหรือจะเข้ายังไง กุญแจ
Planting Claymore!
ดักเหรอ รอเหรอซุ่มโจมตี ซุ่มโจมตีเหรอ เฮ้ยเสียงระเบิดจากไหนข้างบน ยกเลิกไปแล้ว ยกเลิกไปแล้ว
Visual on the exfil bird. Got a buy station here.
ไปที่สนามบินเพื่อน เอาน้ำมันไปเติมกัน
Stronghold.
เพื่อนเราจะเอาน้ำมันไปเติมกันได้ไหม มาเลยมาเลย ปืนช็อกโกแลต ตายจนปืนช็อกโกแลตหล่นไปแล้ว ว้าว ต้องโฮยเหรอ ต้องโฮอีกอันเหรอ เอาติดลม เดี๋ยวเอาอันนี้ออกไปด้วยครับเอ้ยมีแล้วนะ ขาดแค่ไปรษณีย์ กุญแจไปรษณีย์
I'm hit!
ไปไหนเนี่ย เข้าสตองโฮ ตายครับโดนพุตาย
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Got eyes on an enemy stronghold! I've been hit! Planting mine!
ไปไหนกันแล้ว
I'm taking fire!
อีกคนนึงไปไหนเนี่ยกระโดดล่ม ปึ๊บ ศึกตีนี้จะคิว เอาแต่สตองโฮนะ ตีนี้จะเอาแต่สตองโฮนะ เฮ้ยมีรถอยู่ข้างล่างว่ะ กระต่ายกระต่าย กระต่ายบิน กระต่ายบินมาแล้ว วับ เฮ้ยซึบลงมา อ้าวเข้าไม่ได้อะ เข้าไม่ได้อะ เข้าไปไงครับ เข้าไปยังไงครับ
Need large caliber rounds.
ผมเก็บของครับ ผมลงมาเก็บของครับ
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
ผมไม่มีก๊าซสตองโฮ อ้าวไปไหนอะ เหรียญยังไม่ครบเลยเนี่ย
Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive. Be advised, the enemy attack helo is approaching your location.
หาคนฆ่าอีกแล้ว โหดกันจริงๆ
Ultra One, this is actual. UAV is established orbit.
โหดกันจริงๆ มีอยู่คนหนึ่งอยู่ตรงนั้น เห็นอยู่คนหนึ่ง
Moving here.
อ้าว ปล่อยคนลงซะงั้น
Using drill charge! Throwing a stun grenade! Now, where's the team? You're thick as shit, you bleeding waster.
<laughs> ตายเลย ไม่มีอะไรเลย มีคนทำอะไร ซื้อของเหรอ
Good loot here.
ไม่มีครับซื้อเกาะไม่ได้ ซื้อเกาะไม่ได้
I'm hit!
ไปละ ไปละ ขึ้นฮอกันเพื่อน เราจะขึ้นฮอกันเพื่อน
Shot!
ติ๊กอะไรอีกจะไปไหน เดี๋ยวพาไปขึ้นฮอทุกคน เก็บน้ำมันมาแล้วต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ โอ้ยชน มันขับถนนเว้ยขับถนนให้เหมือนบอท จะได้ไม่โดนสงสัย นี่เป็นทางรถไฟนี่ นี่มันทางรถไฟอ่ะ นั่งเรือไปได้ไหม เหมือนทีมเราก็รู้นะ ว่าเรามีภารกิจ
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
จะถึง ไหมจะถึงไหม เลี้ยวซ้ายหน่อย เลี้ยวขวานิด โอ้จะเสร็จภารกิจแล้ว
Look at Foxy shot!
จะเสร็จภารกิจแล้ว
Using drill charge!
เย้จะเสร็จภารกิจแล้ว เควสนี้ ถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะง่ายนะครับเพราะว่าเราก็ต้องไปหาที่สนามบิน แล้วก็รถไฟแต่ก็ต้องอย่างว่าต้องเกิดใกล้ด้วยไม่นั้นทุกคนอื่นก็เก็บไปแล้ว หรือไม่เราก็ฆ่าคน <laughs> ฆ่าคนหา น้ำมันน้ำมันจะเป็นแกลลอนเขียวๆครับ เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นฮอเติม เชื้อเพลิงก็ผ่านภารกิจแล้ว เสร็จแล้วก็ออกจากแมป เดี๋ยวคอยดูนะ แล้วก็
Ultra One, be advised that bird is out of fuel.
กดเติม เชื้อเพลิง ที่
Reserves could be available nearby.
น้ำมันนี่ไง อันนี้นะ โอเคแล้วเราก็กดเติมเชื้อเพลิงปั๊บ
Ultra One, the exfil helo could use that fuel.
ทำไมไม่ได้อ่ะ กดไม่ได้อ่ะ กดไม่ ได้เฉย
All Ultra, that helo is fueled and spinning up.
อ๋อ ต้องมากดข้างหน้าปะโถ
Exfil is ready.
ต้องมากดข้างหน้า เอ้ยเมื่อกี้ผมก็กดแล้วมันชอบเป็นอย่างเงี้ย ชอบกดไม่ติด เนี่ยบินออกแมปเห็นนะ บินออกนอกแมปก็ผ่านภารกิจครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนขับออกจะผ่านไหม แค่ปาร์ตี้ขับออกก็ผ่านนะผ่านครับเย้ใช่ไหม ดูให้แน่ใจ เย้ผ่านครับแค่คนในตี้ออกโอเคนะทุกคน เขาโยนให้ดู คนในตี้เราโยนให้ดูอะ เย่ผ่านภารกิจแล้วครับโอ้โหกว่าจะหาผ่านที่ผม2 วันน่ะ ใช้เวลา2 วันเลยครับเอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอแต่จบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับคือมันต้องจังหวะดีจริงๆอ่ะเกิดใกล้สนามบินปุ๊บก็เข้าไปเอาแกลลอนน้ำมันได้เกิดใกล้รถไฟปุ๊บก็ขึ้นไปเอาแกลลอนได้นะผ่านแล้วที2 วันแล้วเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ